เตือนกันสวัสดีค่ะคุณหวานใจชู
ที่ตรงเนื้ออาเทพบาทยาโม ที่ล้าน
สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เป็นยังไงคะเพื่อนๆเห็นชัดไหมจ๊ะ นะคะกำลังรับชมจ้า สวัสดีนะคะหนึ่งดวงตาที่เปิดค่าการมองเห็นให้สมคิดนะคะวันนี้สมคิดก็มาเปิด เตือนกันสวัสดีค่ะคุณหวานใจชู
พระพรแม่ย่า ลูกทิ้งแผ่นดินถิ่นอีสาน
นะคะกำลังรับชมจ้า สวัสดีนะคะหนึ่งดวงตาที่เปิดค่าการมองเห็นให้สมคิดนะคะวันนี้สมคิดก็มาเปิด
ที่ตรงเนื้ออาเทพบาทยาโม ที่ล้าน
เตอร์ทุกท่านนะคะ สมคิดก็มาเปิดค่าการมองเห็นวันนี้ทำไมมืดๆชอบกลนะคะ
ที่ตรงเนื้ออาเทพบาทยาโม ที่ล้าน
เตือนกันสวัสดีค่ะคุณหวานใจชู สวัสดีทักทายยามเช้านะจ๊ะ เตอร์ทุกท่านนะคะ สมคิดก็มาเปิดค่าการมองเห็นวันนี้ทำไมมืดๆชอบกลนะคะ นะคะกำลังรับชมจ้า สวัสดีนะคะหนึ่งดวงตาที่เปิดค่าการมองเห็นให้สมคิดนะคะวันนี้สมคิดก็มาเปิด เป็นยังไงคะเพื่อนๆเห็นชัดไหมจ๊ะ เตอร์ทุกท่านนะคะ สมคิดก็มาเปิดค่าการมองเห็นวันนี้ทำไมมืดๆชอบกลนะคะ เตือนกันสวัสดีค่ะคุณหวานใจชู เป็นยังไงคะเพื่อนๆเห็นชัดไหมจ๊ะ สวัสดีทักทายยามเช้านะจ๊ะ ผมก็อาจจะ แข็งไปสักหน่อยนะจ๊ะเพื่อนๆ นะคะกำลังรับชมจ้า สวัสดีนะคะหนึ่งดวงตาที่เปิดค่าการมองเห็นให้สมคิดนะคะวันนี้สมคิดก็มาเปิด สวัสดีเพื่อนๆ ในช่วงตี 5อีกหนึ่งรอบนะจ๊ะเพื่อสะสมนาทีเป็นยังไงคะคุณหวาน ผมก็อาจจะ แข็งไปสักหน่อยนะจ๊ะเพื่อนๆ เตือนกันสวัสดีค่ะคุณหวานใจชู
เพราะพรแม่ย่า ลูกทิ้งแผ่นดินถิ่นอีสาน
สวัสดีเพื่อนๆ ในช่วงตี 5อีกหนึ่งรอบนะจ๊ะเพื่อสะสมนาทีเป็นยังไงคะคุณหวาน ผมก็อาจจะ แข็งไปสักหน่อยนะจ๊ะเพื่อนๆ เตอร์ทุกท่านนะคะ สมคิดก็มาเปิดค่าการมองเห็นวันนี้ทำไมมืดๆชอบกลนะคะ เตอร์ทุกท่านนะคะ สมคิดก็มาเปิดค่าการมองเห็นวันนี้ทำไมมืดๆชอบกลนะคะ เตือนกันสวัสดีค่ะคุณหวานใจชูนสวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ
ที่ตรงเหนืออาจเทพบาทยาโม ที่ล้าน
เป็นยังไงคะเพื่อนๆเห็นชัดไหมจ๊ะ มาแล้วจ้าสวัสดีจ้าเพื่อนๆชาวเครเอ เป็นยังไงคะเพื่อนๆเห็นชัดไหมจ๊ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ในช่วงตี 5อีกหนึ่งรอบนะจ๊ะเพื่อสะสมนาทีเป็นยังไงคะคุณหวานสวัสดีจ้าเพื่อนๆ เป็นยังไงคะเพื่อนๆเห็นชัดไหมจ๊ะ
ที่ตรงเนื้ออาจเทพบาทยาโม ที่ร้าน
เตอร์ทุกท่านนะคะ สมคิดก็มาเปิดค่าการมองเห็นวันนี้ทำไมมืดๆชอบกลนะคะ